เนี่ยแหละ แนวต้านหนึ่งแนวต้านที่แอบจะลุ้นอยู่ในใจว่าจะผ่านไม่ผ่านก็คือแถวๆ52 เมื่อวานนี้เขาปิดไปที่ 51.50 บาท โค้ชว่ารอบนี้มีน้ำหนักไหมในการที่เขาจะผ่านขึ้นไปได้
เอ่อ อ่ะผมโดยส่วนตัวอาจจะไม่มองอย่างนั้นมากเท่าไหร่นะเพราะว่าจริงๆเราคุยกันมาตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราคุยกันมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วทีเนี้ยการขึ้นรอบนี้เนี่ย
ค่ะ
หนึ่งคือต้องระวังคือหนึ่งเซตมาที่แนวต้านสำคัญโซน1450อาจจะมี error ไปบ้างแต่ว่าก็ต้องบอกว่าขึ้นมาโซนที่ต้องเรียกระวังละสองก็คือถ้าเกิดว่าเซตเนี่ยขึ้นมาในโซนที่ต้องระวังแล้วก็หุ้นเนี่ยขึ้นมาถึงจุดที่เป็นเขาเรียกว่าแนวต้านละกันนะครับโซนแบบเนี้ยการที่จะลุ้นผ่านมีไหมมีแต่ว่า ถ้าเกิดเรามีทุนจากข้างล่างเนี่ยยังไงตรงเนี้ย คือให้น้ำหนักเรื่องของการเน้นขายมากกว่าการเน้นลุ้นผ่าน ในโดยส่วนตัวนะแต่ว่าถ้าเราดูในชุด volume ขาขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะเห็นว่า ชุดเนี้ยที่ขึ้นมาเนี่ย มันขึ้นมาทำ normal อยู่สักโซนประมาณ48นะครับแล้วก็แนวต้านเก่าเนี่ยอยู่โซนประมาณ51 50 52ฉะนั้นเรียกได้ว่าโซนเนี้ย ซึ่งถือว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญแล้วกันสำหรับไทยออยล์ ก็ให้ระวังนิดนึงคืออยากเห็นการย่อตัวก่อนรอบนึงแล้วก็เพื่อลุ้นผ่านขึ้นไป ทีนี้อันนี้เป็นชุดย่อยของชุดนี้นะพี่ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูชุดใหญ่นิดนึง มันน่าจะสะสมอยู่โซนประมาณนี้แหละ
อืม
อืม
ซึ่งทำให้ตัวของ
เนี่ย
52 ตรงเนี้ย
มันเป็นต้านใหญ่มาก
ผ่านยากเพราะว่า มันคือ POC ของสะสมตั้งแต่ปี 21 นะครับมาจนถึงปี 25 คือถือว่า คนติดเยอะอยู่แล้วกันดังนั้นเลยมองว่าอ่ะ52 ตรงเนี้ย51 50 52 น่าจะผ่านยากนิดหนึ่ง
อืม
อันนี้คุณผู้ชมดูนะคะเวลาที่แบบเราจะลงทุนในหุ้นอะไรก็แล้วแต่มีหรือไม่มีก็แล้วแต่นะคะมันจะมีมุมหนึ่งที่แบบว่าซื้อมันไม่ผ่านสักทีหนึ่งตรงเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมตามต่อนะว่าแถวๆ52ของไทยออยล์ที่วันนี้ชวนโค้ชทำการบ้านกันเนี่ยมันมีนัยยะและดูว่ามันจะผ่านขึ้นไปได้ไหมเพราะถ้ามันผ่านขึ้นไปได้จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะ มันก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อถูกไหมโค้ชเพราะว่ามันถือว่ามันเป็นแนวต้านสำคัญ
ถามว่า มีโอกาสขึ้นต่อครับแต่ว่าพอเรา ถ้าเราตามรายการมาตลอดเนี่ยเราจะเห็นว่าหุ้นที่มีการชน POC เนี่ยโอเคอาจจะไม่ได้ลงแบบชนแล้วลงเลยบางตัวอาจจะมีขึ้นไป error นิดนึงแล้วก็ปรับตัวลงมานะครับซึ่
แต่ส่วนใหญ่มันจะเลือกพักก่อน
งถ้าจะซื้อ ใช่ ซึ่งไม่ว่าจะเบรกเลยหรือจะ error ขึ้นไปแล้วใดๆ ส่วนใหญ่จะมีการพักตัวนะครับดังนั้นอยากเห็นการพักตัวก่อนรอบหนึ่งแต่สิ่งที่ค่อนข้างสบายใจได้อย่างหนึ่งคือ
อืม
volume ที่ซื้อมาจากข้างล่างตรงนี้ครับพี่
ยังไม่ออกเลย
เป็นพวกเนี้ย ใช่ข้างบนคือ volume น้อยมาก
อืม
ก็ต้องไปวัดกันว่าคนที่ติดหุ้นอยู่ฝั่งซ้ายกับ volume ที่พามาอยู่ฝั่งขวา ตอนนี้จะเป็นจังหวะที่ให้เขาสู้กันก่อน พอรู้ผลแล้วเนี่ยเราค่อยไปเฮโลฝั่งผู้ชนะนะครับ
อ
อืมื
ม
ค่ะอันนี้เป็นหนึ่งตัวที่ชวนโค้ชทำการบ้านเช้าวันนี้นะคะคุณก๊อฟอยากดูตัวไหนไหม
ก็ต้องเป็นตัวใหญ่แล้วครับกราฟครับ
กราฟไปดูกัน
กราฟนะครับก็ ผ่านมาทุกแนวเลยแล้วกันนะครับ ตั้งแต่คุยวันนั้นที่เปิดตรงนี้นะครับ ขึ้นมาปุ๊บ
อืม
ก็ทีนี้ตอนนั้นมองว่าโอเค53เนี่ยก็เก่งละ ทีนี้
ครับ
โอเคจ่ายปันผลนู่นนี่นั่นขึ้นมาปุ๊บ58 59ตรงนี้ผ่านไปง่ายๆ ก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวดูวอลุ่มฝั่งขึ้นให้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นสีเขียว ตรงนี้เป็นสีแดง โอเค กราฟจะภาพคล้ายๆไทยออยล์เมื่อกี้คือ volume ซื้อจะอยู่ข้างล่าง
โอ้ครับ
กองอยู่ข้างบน กองอยู่ข้างล่าง ส่วนตรงเนี้ยพอมา test แนวต้านจุดไหนก็ตามแต่ volume ขายไม่มีการออกเลย
โอ้
คือเก่งมาก แต่ว่าตัว top อ่ะต่างจากตัว top นิดนึงคือตัว top POC ก็จะอยู่ข้างบนเนาะแต่ว่าตรงเนี้ยคือเขาผ่านแนวต้านสำคัญมาแล้วที่จังหวะย่อรอบนี้
อืม ค่ะ
ดังนั้นข้างบนเนี่ยมันเลยผ่านง่ายกว่าที่เรากลับไปดูภาพของไทยออยล์เมื่อกี้
อืม
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเรามาดูก่อน ก้อนแรกเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะครับ แนวแรกเนี่ยสักโซนนี้ผ่านละ ทีนี้จะไปทับซ้อนกันอีกทีนึงก็โซน 64 ก็ระวังตรงนี้ไว้แล้วกัน เพราะว่าถ้าผ่านตรงนี้ไปเนี่ย มันก็น่าจะข้างบนเนี่ยก็สำหรับผมก็จะโล่งแล้ว มันจะทำให้ดูตัวแนวต้านของ volume ค่อนข้างยาก ดังนั้นก็เลยให้ว่า 64 จะเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญของชุดนี้ เป็นแนวสุดท้ายสำหรับผมนะครับ ในเชิงของการดูด้วย volume
อืมค่ะในสำหรับตัวของกราฟนะคะมีคุณผู้ชมถามตัวไทยคมเข้ามาก่อน
อืม โหแรงมากมาคู่ๆกันเลยไปชมเมื่อวานนะ อืม
ไทยคมนะครับ ชุดนี้ ที่ขึ้นมา โอเค มีสวิงดึ๊บใดๆ ตอนนี้แนวถัดไปที่เป็นแนวต้านของขาลงชุดนี้อาจจะต้องระวังโซน 12.8 แล้ว volume ก้อนที่สะสมซื้อขึ้นมาตรงนี้ ก็จะอยู่โซน 12 ถึง 12.8 ตรงนี้นะครับ ก็ระวังนิดนึงละกัน เพราะว่า มันจะมีขึ้นมาทำ normal zone ประมาณเนี้ย
อืม
มันอาจจะทำให้มีแรงขายทำกำไรในบางจังหวะ ก็ อาจจะต้องระวังโซนนี้ไว้แล้วกันครับ
ค่ะ
อืม
จริงๆถ้าเราดูแบบนี้นะคะจะเห็นหุ้นขึ้นแรงก็จริงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า เปิดมาดูส่วนใหญ่ก็เกือบถึงแนวต้านสำคัญแล้วทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่ ตอนนี้ผมลุ้นดิสนีย์แลนด์อยู่พี่อยากแถวบ้านอยากได้ดิสนีย์แลนด์
<laughs> อยากไปเที่ยวใช่ไหม
<laughs>
ใช่ใช่
เดี๋ยวโค้ชต้องใจเย็นนะโค้ชต้องไปปั้น baby ก่อนนะ
นี่เตรียมชุดรอแล้วนะหมวกเหมิกพร้อมแล้วนะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
<laughs> เห็นไหมนี่คุณก๊อฟลองไปด้วยเหมือนกันใช่ไหมดิสนีย์แลนด์อ่ะ
แต่ว่าได้ข่าวว่าสร้างนานใช่ไหมครับ
ฮะก็มีเวลาไงมีเวลาให้ปั้น
ครับ
baby ก่อน
อ๋อดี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 
<laughs> จะได้ไปพร้อมๆกันเดี๋ยวจะได้มีรูปทั้งครอบครัวไงไม่งั้นเดี๋ยวลูกมาถามว่าทำไมไม่มีหนูอีก
ครับ
อ่า
<laughs>
<laughs> ขอดูอีกตัวหนึ่งนะคะ BJC ค่ะขอ
อ่าหุ้น
ตัวนี้ก็
แถวสอง
ถือว่าเป็นมาแรงนะครับมาแรงจากข้างล่างเลยทีนี้พอเป็นอย่างนี้เนี่ยเวลาเราดูเนี่ยผมขออนุญาตดูชุดใหญ่ไปเลยแล้วกันเราจะเห็นว่าการลงของเขาเนี่ยมันลงมาเกือบเป็น1 normal พอดีอาจจะมี error นิดหน่อยแล้วก็ปรับตัวขึ้นเมื่อกี้เราเห็นภาพของการที่เราต้องให้ระวังแนวต้าน1 normal ใช่ไหมพี่อันนี้เป็นการลงที่1
ค่ะ
normal แล้วมีการปรับตัวขึ้นมาคำถามคือพอเป็นอย่างนี้เนี่ย
ตั้น
แนวต้านที่เราต้องระวังคือตรงนี้ผ่านแล้ว 14.3 ถัดมาอาจจะต้องระวัง
ค่ะ
17.4 แล้วก็แนวสำคัญเลยคือ 20 บาท
แต่
อืม
ตรงนี้
จริงๆอ่ะอันนี้คือเราดูแค่เฉพาะแท่งยาวเนาะแต่ถ้าดูจริงๆอ่ะมันแท่งยาวไล่ๆกันนี่แปลว่าแนวต้านถี่มากใช่ไหมคุณ
ก็เวลาดูจะให้ดูเป็นลักษณะของการกระจายตัวมากกว่าครับ คือถามว่าแนวต้านถี่ไหมถ้าเกิดเราบอกตรงนี้ตรงนี้อาจจะไม่เพราะว่าเรามองการกระจายตัวแบบนี้แล้วก็ชุดนี้อีกก้อน
โอเค
ฉะนั้นตรงนี้อาจจะไม่ได้สำคัญมาก ก็เลยให้ดูน้ำหนักแท่งที่สำคัญสำคัญไปเลยละกัน
ค่ะ
จะง่ายกว่า ก็ตอนนี้ถามว่า BJC เป็นไงลุ้น 17.4 ขอย่อขาหนึ่งครับแล้วก็ ค่อยไปลุ้นตรง 20 บาท ถ้าเกิด BJC มีการชน 17.4 แล้วย่อสวยๆพักตัวเนี่ยจะเป็นจังหวะเก็งกำไรและรอบที่2สำหรับคนที่ไม่ทันในรอบแรก
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิชาละกันนะคะใช้เรื่องของวอลุ่มเข้ามาช่วยด้วยในการที่เราจะไปวางแผนการลงทุนนะคะ
ครับ
ในวันที่ค่อนข้างอยากจะลุ้นต่อ ตอนนี้ TFEX อยู่ที่ 976
ครับ
SET เปิดแล้ว
เสร็จไปแล้วเมื่อกี้เห็นเหมือนจะเขียวนะเอาเขียวอยู่สองจุดโดยประมาณ
อาจจะลุ้นก่อนลุ้นกันต่อได้นะคะแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านหาหุ้นสำหรับการลงทุนด้วยตัวเองด้วยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณค่ะโค้ช
ยินดีครับสวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ